วิธีการขยี้เชื้อผสมรำ ถุงเชื้อเห็ด รำ แกะถุงออกมา ลักษณะนี้ ใช้มือขยี้ให้แหลก ขยี้แหลกแล้วผสมรำหนึ่งกำมือ เท่านี้เป็นการใช้ได้